เอาไปเลย 10,000
โอ้
จากแม่ฮักอุ๋งอิ๋งสวิตเซอร์แลนด์นะให้หนูทำอะไร แกดูอยู่ แล้วแกจะมีกำลังใจมาให้เรื่อยๆ ขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิ๋งจากสวิตเซอร์แลนด์เด้อ
ขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิ๋งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะหนูตกใจหนูว่าเคยได้แบบนี้
เขียนมาไล่ให้เพื่อนเด้อทำวันนี้ก็ได้ทำพรุ่งนี้ก็ได้ เขียนว่าแม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์อุ๋งอิ๋งเอา
ค่ะ
สู้ๆนะลูกพ่อเป็นกำลังใจให้ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา เห็นน้ำตาคนเก่งเลยวันเนี้ย
<laughs> สวัสดีลูกทุกคนนะคะ แม่ก็ตอนแรกว่าแม่เพิ่งตื่นแม่นอนเสียงแม่ยังอังๆอยู่แล้วก็ แม่มาเห็นคลิป พ่อกรรชัยหรือยายไล่นะคะเพิ่นเซอร์ไพรส์ นางยักษ์ นางยักษ์หมิวนะคะ แม่ฮัก สวีเดนใช่ไหม <laughs> แม่ฮักสวีเดนนะเนาะ
เห็นน้ำตาคนเก่งเลย ขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิ๋งจากสวิตเซอร์แลนด์นะ
โอ้สวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิ๋งสวิต
ขอโทษ แม่ฮักลูกอุ๋งอิ๋งจากสวิตเซอร์แลนด์ เซอร์ไพรส์มาลัย 10,000 บาทบาทบาทนะคะ นี่แม่จึงบอกว่าคิดดีทำดีคนที่ คือ FC เขามองเห็นไง ขั้นแม่รวยแม่ก็อยากสิให้คุณหมิวนำได้ทีนี้แม่ก็ พออยู่พอกินให้อีหลาได้ก็ไม่เกิน500 <laughs> เนาะก็ชื่นชมแม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นบารมีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะเฮ็ดให้นางเอกหมิวเพิ่นบ่ค่อยได้มาลัยแล้วว่า ถ้าแม่มีโชคมีลาภแม่สิให้อยู่เด้อ <laughs> นางเอกหมิว นางยักษ์หมิวเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ตบมือไปก่อนจ้า <laughs> ตบมือนะคะถือว่ามันเป็นความน่าประทับใจนะคะที่ ต้องชื่นชมพ่อกรรชัยหรือยายไล่นะคะที่ เป็นสะพานเชื่อม นะคะ แม่จะไม่ใช้สะพานบุญเพราะเขาไม่ได้ไปวัด อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสะพานเชื่อมสัมพันธไมตรี ที่แม่ฮัก FC อีหลาอุ๋งอิ๋ง สวิตเซอร์แลนด์ หยิบยื่นให้นางเอกหมิวนะคะหรือนางยักษ์หมิวของเฮานี่ล่ะ อันนี้แบบโอ้ยขอบคุณนำเด้อค่ะแม่ก็ขออนุญาตขอบคุณนำแน่มันปลื้มค่ะมันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะคนดีก็ต้องได้รางวัลเนาะแต่ส่วนว่า อนาคตจะเป็นยังไงเราก็ไม่สนใจหรอกอนาคตเอาปัจจุบันให้ดีก่อนนี่ถือว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงามนะคะ เพราะว่าแม่ฮักอีหลานี่รวยๆเยอะนะคะ ขนาดลูกคุณหมิวยังได้ซ้ำนี่ อีหลาสิได้ซ้ำใด <laughs> อุ๊ยตายแล้วอะ ไอ้พวกที่ว่ามาลัยขอทานนี่มันเป็นยังไงวะ แต่นี่เขาเดินแจกเลยนะ <laughs> เดินแจกเลยนะคะ ไม่ใช่มาลัยขอทานนะคะ เขาโอนมา แล้วลูกกันใช่กับเดินแจกให้เลยจ้า เนี่ย นี่คือบทพิสูจน์อีกบทหนึ่ง นะคะ เป็นบารมีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นบ่ได้ฮักแต่อีหลาเด้ เพิ่นฮักเพื่อแผ่ไปถึงคนอื่น ซึ่งมองแล้วเป็นคนที่น่าชื่นชม มีความพยายามและเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เพิ่นก็ ศรัทธาอีหลา ความศรัทธาเชื่อมั่นในพลังโอมอุ๋งอิ๋งไม่ได้สูญเปล่า ณ วันนี้ FC อีหลาน้อยหยิบยื่นน้ำใจมาลัย 10,000 บาทให้กับนางเอกหมิวหรือแม่ยักษ์หมิวนี่ โอ้ยตบมืออีกรอบนะพี่น้องเอ้ย นะคะ โอ้ยแม่กับขนลุกคือแบบโอ้ยตอนแรกเห็นลูกกรรชัยให้ 1,000 นี่ก็ว่าหลายแล้วได้ให้ไปให้มาให้ไปมาโอ้ย 10,000 ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ก็ คำว่าอุ๋งอิ๋งไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะ นางเอกหมิวหรือนางยักษ์หมิวน้ำตาร่วงเลย แม่ก็สิให้นำเพิ่น เพราะว่าเขาคงยังไม่เคยได้มาไล่หลายๆเนาะเพิ่นก็บ่ได้ มีคนไปไลฟ์สดทำอะไรนู่นนี่นั่นเพิ่นน่าสิยังบ่ทันมีบ้านฮักแต่เชื่อว่าอนาคตนางเอกหมิวก็ต้องมีบ้านฮักนั่นล่ะเราก็ค่อยจับตาดูกันต่อไปนะคะทุกคนและเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละที่ฮัก หวังดีปรารถนาดีต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็นี่คือรางวัลแห่งความศรัทธา รางวัลแห่งความศรัทธาที่นางยักษ์หมิวมีต่ออีหลาโอมอุ๋งอิ๋งโอมอุ๋งอิ๋งเขาไม่ได้สูญเปล่าเลยเขาได้รางวัล จากฟ้าหรือแม่ฮักชาวสวิตเซอร์แลนด์ท่านนั้นโอนมาเป็นรางวัลนำใจให้กับคุณหมิวนะคะเป็นอะไรที่ โอ้ เซอร์ไพรส์มันโอ้เซอร์ไพรส์อะแม่ว่ามันโอ้ <laughs> โอ้ยสุดยอดอะ คนที่ใกล้ชิดอีหลาคนที่ฮักอีหลา ล้วนแต่ได้รางวัลทั้งนั้น แม้กระทั่งคุณป๋อมแปมนี่ก็ได้หลายได้ คุณป๋อมแปมน่ะกะ FC อีหลาก็ช่วยไปบ่หน่อยได้คุณป๋อมแปมน่ะ แล้วก็ FC เพิ่นแน่ FC อีหลาแน่นะคะคือเยอะมากคนที่ได้รับหรือแม้กระทั่งว่า เหมือนช่อง YouTube ต่างๆเนาะที่ไปถ่ายอีหลาเมื่อนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิมียอดซับตะไคร้ยอดวิวคนเข้าไปดู เป็นหมื่น เหมือนช่องพญาลำเพลินนี่ แม่พีทนี่ คนดู 16,000 ไหม โอ้โห ช่องแม่ยังไม่เคยนะ มีคนมาดูตอนไลฟ์สด 16,000 เนี่ย อย่าว่าแต่ 16,000 เลยค่ะ 1,000 ก็ยังบ่ถึงค่ะ <laughs> ช่องแม่ อันนี้ต้องยอมรับนะคะ คำว่าอุ๋งอิ๋งนี่มาแรงเหลือเกิน และมันก็ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์กันด้วย เพราะว่ามีหลายคนหลายช่องที่เขาไปถ่ายอีหล่าในสนามบิน บางคนก็ J01 J02 เขาก็มีคนเบิ่งแค่ 4-5 คนนะคะ ต้องยอมรับว่าช่องแม่พญาลำเพลินมาแรงเหลือเกิน มีคนเข้าไปเบิ่ง 16,000 มื้อนี้ แม่ก็เข้าไปดู และก็เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์เองก็เงียบเหงามานาน 10 มื้อมานี่ เพิ่นเงียบเหงาค่ะ <laughs> ยอดวิวเพิ่นก็ตกนะคะ และวันนี้อีหล่ามา รู้สึกว่าแป๊บเดียว 9,000 กว่าใช่ไหมคะ ตอนอีหล่าบ่อยู่นี่ คลิปหนึ่งก็ 4-5,000 หมื่นกว่านิดๆ ปกติถ่ายอีหล่านี่ 50,000 อัพ 60,000 30,000 40,000 เด้ เสี่ยนนท์น่ะ นะคะ และแม่ก็รู้สึก แม่รู้สึกว่าปลื้มนะ ในวินาทีที่อีหล่าพ้อหน้าลูกกรรชัยน่ะ แม่น้ำตาออกมายังไงก็ไม่รู้ แม่รู้สึกว่า เหมือนเขารอคอย อีหล่าก็อยากสิพ้อลูกกรรชัย <laughs> ลูกกรรชัยก็สิอยากพ้ออีหล่า มันเหมือนแม่กับลูกมันพ้อกันน่ะ แม่ละน้ำตาร่วงตอนนั้นล่ะ มันรู้สึกประทับใจในความฮักที่เพิ่นมีต่อกันเนาะ ต้องขอบคุณโชคชะตา ขอบคุณสวรรค์ล่ะ นำพาให้พวกเขามาเจอกัน เชื่อว่าอีหล่านี่ก็สิเกี่ยวข้องกับลูกกรรชัยนี่ล่ะ เพราะเพิ่นบ่มีลูก <laughs> ก็สิแม่นอีหล่านี่ล่ะ เพิ่นมา เพิ่นก็มากันหลายภพหลายชาติเนาะ แต่เราจะเป็นแม่ลูกกันภพชาติไหนนะ มันก็แยกเป็นชาติๆ ไป มันหลายภพหลายชาติกว่าสิเกิดเป็นคน เฮาก็เป็นสัตว์โน่นนี่นั่น โอเคนะคะ เรามาพูดถึงความประทับใจเนาะ <laughs> ยังไม่จบ ความประทับใจที่ยายไล่เอามาลัยไปให้คุณหมิวนะคะ แม่รู้สึกว่า โอ้ย แม่สิฮ้องสิไห้นำเพิ่น มันเป็นภาพประทับใจและมันเป็นน้ำใจที่มิตรภาพที่สวยงาม มันไม่ได้หาง่ายๆ นะคะ FC สิให้เงินไผจักหมื่นนี่ โอ้ย ขนาดแม่ยังบ่เคยได้นำเขาเลย มีคนเดียวที่ให้แม่เยอะแยะคือลูกกบ <laughs> นะคะ แต่ว่าอัน FC อีหล่านี่แม่ยังไม่เคยได้สัมผัสว่า คนที่รวยแล้วมาซัพพอร์ตแม่ มาให้แม่ แม่ยังไม่เคยเห็นเนาะ แต่ว่าบ่ได้ประมาทบุญคุณเพิ่นดอก อย่างน้อยก็ได้ FC มาติดตามนี่ 200,000 กว่านี่ก็ถือว่าแม่ก็ขอบบุญขอบคุณอีหล่าละล่ะ แต่ว่าสิ่งที่แม่ปรารถนา แม่อยากจะมีโชคลาภ อยากสิขายบ้าน 457/9 ของป๊าป๊าให้สำเร็จให้ได้จังซี้แหมคะ แม่คิดไปอย่างนั้น แต่ว่าการที่ การที่อีหล่าเดินทางมาจากญี่ปุ่นเนาะ มี FC ไปต้อนรับเพิ่นล้นหลามนะคะ เว้าง่ายๆซะว่าสนามบินสุวรรณภูมิแตกนะคะ แม้กระทั่งว่าเจ้าหน้าที่ในสนามบินก็ยังมาขอถ่ายรูป ไม่แปลกใจหรอกค่ะ เจ้าหน้าที่สนามบินน่ะ FC อีหล่าก็มีได้ หลายคนนะคะ สนามบินน่ะ มี FC อีหล่านำ เพียงแต่เขาไม่เปิดหน้าแค่นั้นแหละ เพราะขนาดแม่ยังมีคนรู้จักเลย วันที่แม่มาจากฮ่องกงน่ะ เขายังยิ้มให้แม่และเขาแบบ เขาพยักหน้าจังสิแม่ เพราะว่ามันเคยมีอยู่ เขาเคยมาคอมเมนต์ในช่องแม่ เขาทำงานอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่เขาก็ไม่ได้แนะนำตัวว่าเขาเป็น FC แม่จังไหน แต่เขาเคยมาคอมเมนต์อยู่ว่าเขาอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ เพราะนั้นขนาดแม่ยังมี FC อยู่สนามบิน นี่แค่เขาพยักหน้าก็เรียกว่าเขาเป็น FC แล้วนะเว้ย กูนี่ก็มโนไม่น้อยเหมือนกัน <laughs> กูเล่นแบบอีดากดำแล้ว นะคะ แล้วก็อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปเตรียมตัว เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อน แล้วแม่ก็จะขึ้นสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จเดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกค่ะ คลิปนี้แม่รีบมาเพราะแม่ไปเห็นภาพประทับใจที่ว่า FC หล้าน้อยเซอร์ไพรส์ FC แม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์เซอร์ไพรส์ 10,000 บาทให้กับคุณหมิวนะคะ หรือนางยักษ์นี่เนาะ มันเป็นภาพที่อยากจะมาเล่าต่อถ่ายทอดความรู้สึก ให้ทุกคนได้เห็นได้ยินนำกันแบบนี้ค่ะ มันเป็นภาพประทับใจ มันหาดูยาก เพราะว่าคนคนหนึ่งสิให้เงินคนจักหมื่นนี่ โอ้ย มันบ่ได้ง่ายๆเด้ค่ะ แม่จะใช้แคปชั่นว่าอะไรวะ คุณหมิว พ่อกานต์ชัยเซอร์ไพรส์มาลัยแม่ฮักจากสวิตเซอร์แลนด์ แม่ฮักอีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ FC แม่ฮักอีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เซอร์ไพรส์มาลัย 10,000 บาท ให้พ่อกานต์ชัยนำไปให้ ทำเอานางเอก หรือคุณหมิวน้ำตา บ่อน้ำตาแตก เอาสิเนาะ มันคิดหาแคปชั่นช่วยแม่นะว่า คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ โอ้ย ปวดตด ขออภัยด้วยลูกนะ โอ้ <laughs> ต้องขออภัยสำหรับคนที่ไม่ชอบตดนะคะ <laughs> แม่ มันเป็นเองค่ะ ต้อง <laughs> คืนนี้สนุกแน่นอน <laughs> คืนนี้ก็สิน่าจะได้ฉลองตดนี่แหละ ต้อนรับอีหล่าเพิ่นกลับมานะ โอเค แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ